ฮัลโหล วันนี้พาคุณแม่นะคะ คุณนายประสานมาหาหมอ อยู่ที่ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ คือเรื่องเป็นอย่างนี้ แม่ดิฉันเนี่ยจะมาตรวจเบาหวานความดันนู่นนี่นั่น
ประจำของนางแล้วทีเนี้ยนางก็อยากจะมาเจาะเลือดแต่เช้าเพราะว่าเดี๋ยวกินข้าวเสร็จอะไรเงี้ยน้ำตาลจะขึ้นก็เลยรีบมารีบมากี่โมงรู้ไหมตีห้าครึ่ง นัดกันว่าเออตีห้าครึ่งไปรับแม่ที่สวนนะจ๊ะดิฉันไปหกโมงจ้ะนางยังไม่เสร็จก็ขับรถมาถึงนี่เจ็ดโมงครึ่งก็มาตรวจเสร็จนู่นนี่นั่นเนาะ ตรวจเสร็จรอตอนเนี้ยเก้าโมงครึ่งแล้วฉันก็ง่วงนอนเขาขอแม่มานอนที่รถได้ไหมจ๊ะคุณแม่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวขับรถกลับไม่ไหวแต่รถใต้ต้นไม้เขาเขียนไว้ว่าเขาเขียนไว้ว่า ระวังกิ่งไม้หัก ฉันมาจอดรถใต้ต้นไม้เออร้อนมากไม่มีที่นอนที่จอดรถก็คือกว้างใหญ่อลังการมากค่ะในมอขอนี้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะอืม
โอเค ตอนนี้กำลังจะไปหาแม่นะจ๊ะ คิดว่านอน นอน นอนหลับสักพักหนึ่ง แต่ก็ มันร้อนอ่ะ เออ <laughs> มา เดี๋ยวพาไปดูทางเดินหาแม่ ชื่อตึกอะไรไม่รู้จำไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกลับกล้องกันนะ ตรงนี้ก็คือลานจอดรถของโรงพยาบาลศรีนครินทร์ ที่จริงมันมีตรงนี้นะ ก็มีนู่นถ้าคนเยอะๆ แต่ช่วงโควิดน่าจะคนน้อยอ่ะ เขาไม่ค่อยเข้ามา เขาคือเขาจำกัดจำนวนญาติที่เข้ามาเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะเป็นทุกโรงพยาบาล
โมสองมาที่สองของเธอตรงนั้นคือห้องสมุดฉันเดินผ่านไป
ก็จะต้องผ่านโรงอาหารนะจ๊ะ โรงอาหารเขาทำใหม่ เราก็ต้องลงผ่านไปอีกหนึ่งตึก อันนี้ตึกที่สอง ผ่านไปอีกหนึ่งตึก นี่ ไม่ไปศูนย์อาหารนะเราจะไปตึกโน้น ตึกนี้ ผ่านสามตึกนะคะ ถึง เดี๋ยวขออนุญาตไปหาคุณนายประสาทก่อน เสร็จภารกิจแล้วจ้า ตอนนี้ เกือบเที่ยงแล้ว มาตั้งแต่ตีห้าครึ่งหกโมง โอ้โห ยาวนานมาก แต่ว่ายาที่คุณเขาได้นั้นคือ เต็มตะกร้า เจอกันอีกสามเดือนจ้า กุมภา มาใหม่ บายบาย